ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພົບກັບຊ່ອງສະແຫຼບານາຊູເນີເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍອອກລຸຍອີກເນາະ ມື້ນີ້ນະ ຊິໄປພາທຸກຄົນນະ ມາເຮັດນາອີກລອບເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ພາທຸກຄົນໄປດຳນາແຊງຊ່ອຍອາສະແຫຼເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າດຳນາແຊງມັນຊິແລ້ວໄວກວ່າດຳນາປີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄົນໄປຊ່ອຍຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດນາເດ້ ຜູ້ໃດໄປຊ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນໃກ້ກັນ ນາໃກ້ກັນ ເຂົາເຈົ້າໄປດຳຊ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປກັບສະນີໄນເນາະ ຍັງຖ້າສະນີໄນນຸ່ງເຄື່ອງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ນຸ່ງໂສ້ງນຸ່ງເສື້ອ ກົ້ນນະ ຕຶ ກົ້ນເຕັມອາຍະ ກົ້ນຜູ້ສາວ. ເບິ່ງທາງໜ້າທ້ອງຊົວ ເພິ່ນແບບວ່າ ນີ້ ອອກລຸຍເດີພີ່ນ້ອງ ລຸຍອີກມື້. ໄປພີ່ນ້ອງ ພາບອາດຈະສັ່ນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເອົາໄມ້ກັນສັ່ນມາ ມາຖືຢູ່ເລື່ອງພຸງນາງ. ສະນີເປັດ ອາແບະລາວໄປບໍ່? ກິນເປັດເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຄົນຫຼາຍ
ກິນຫຼາຍຢ່າງເລີຍຈ້າ
ຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ງານລຸຍ ລຸຍມາສອງມື້ເດີ ວານນີ້ອອກແຮງ FC ຖາມວ່າບໍ່ປວດຫຼັງ ບໍ່ປວດແອວບໍ່?
ນອນຄັກ
ນອນຄັກ
ໆ ມາແຕ່ຫາຢາກມານຳໜ້າຕອນແລງ
ນອນແບບແຊບໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາເປັນສາຍລ່າ ສາຍລຸຍ ສາຍເລາະ ສາຍກິນ ສາຍນອນເວັນ ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ເຂົາເຈົ້າຖ້າລະອອກມາເນາະພີ່ນ້ອງ ແທ້ຈິງມັນຫຼາຍຄົນຢູ່ ອອກມາສວຍນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງສະນີ ສະນີໂຕໄປໄລ່ງົວບໍ? ອາປະຕູ ຫຼືແນວໃດ? ຄືຍ່າງເວີງແທ້. ດູພີ່ນ້ອງ ຂຽວໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າວານນີ້ເຂົາເຈົ້າດຳຄາບດຽວເນາະ. ນີ້ວານນີ້ເຂົາເຈົ້າມາຫຼົກກ້າ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າດຳນຳຄາບໜຶ່ງ. ແຖວນີ້ນະມັນຊິເປັນນ້ຳຄຳເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນມີນ້ຳຕະຫຼອດ ແລ້ວກໍເລີຍເຮັດນາແຊງໄດ້. ນີ້ ມັນໃກ້ໜອງສະພັງພີ່ນ້ອງ. ລົງກ່ອນກໍມີແລ້ວເດີ ຖ້າລະອອກມາກໍຍັງບັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຫຼັງອອກມາ ດຳພີ່ນ້ອງ. ສະນີ ບັກຊູຊິໂຕມາພີ້ແລ້ວດາ.
ມັນບໍ່ກິນຊ້ຳເຂົ້ານະ ມັນແລ່ນ
ເຮັດນາຮອບສອງພີ່ນ້ອງ ນາແຊງ ນາແຊງ. ນີ້ ແຖວນີ້ມັນມີນ້ຳ. ແຕ່ບ້ານນີ້ບໍ່ ມີແຕ່ຄາອັນນ້ຳໄປນີ້ບໍ່ແມ່? ອັນເທິງໆເດ້ຊະ
ແຖວຂາດແລ້ວນີ້ແຫຼະ ແລ້ວຂາດແລ້ວນີ້.
ສະນີ ເຕັກຄືເຮັດຊິໄປທ່ຽວ ແຕ່ພາຍຖົງເຈຍຄັກແນ່ນະເພິ່ນເຮັດ.
<laughs> ทงคู่ชีวิตบ่ เอาแวะวะ
กาดบ่ลวงใจ
โอ้ย จนสิเป็นอันดื่นก่อน มาพี่น้อง เฮ็ดนาฮอบสอง
ปูเนาะ มันหลายแท้
ห่างได้ดำ ดำห่างแล้วไวกว่ามัน
เออ ก็บ่ห่างบ่ถี่ธรรมดานี่แหละ
อยากลืมได้ดำนากัน
โอ้ย ลืมไว้นะเถอะ
ก็ขากันลงกระเซะเลยได้บัดนี้ ว่าจะดำลง น้อยได้ มันคือมิดอีหลีแท้เว้ย ถ้าละยั่วบ่ ถ้าละซวงเนาะ
ท่านได้ครบหมู่
ถ้าละยั่วบ่
โอ้ย อีโตนมัดกะ
นั่ง เอ้ยพี่น้อง คนหลายเด้อ ดำนาแซงได้เปรียบ <laughs> ดำนาแซงได้เปรียบ หว่านเอาพี่น้อง เบิ่งทางหลังทางหน้า เออ สนี่ สนี่แซงบ่สนี่ เออพี่น้อง สนี่ สนี่เอ้ย ได้ยินอยู่บ่ สนี่เอ้ย ไปป่าได้พี่น้อง ลินโต งานลินโตสนี่วะ จังนั้นก็สวยๆ มาก็ยั่วแหละ พี่น้อง คุบกบวะ ยิงนาง จะเบิ่งดูคนแนมเจ้า เจ้าคุบน่ะ คุบกบบ่หรือคุบปลา เถียงกันเอาปลาบ่ สนี่ สนี่ไหวบ่ ไหวบ่ บ่ย่านสนี่ สนี่วะ
ให้เขาเดินยุ่น
ไฮ่บักใหญ่เด้อพี่น้อง คนกันหลาย คนจักคนเด้อ สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 28 คน เกือบฮอด 30 พี่น้อง
ปิงจักเขาบ่จักคือ
เพียสิมีปิง
แกงสองโต
มีอยู่บ่
บ่มี
<laughs> บ่มีเลยได้ พี่น้องมาทางนี้มีสวนผักน้อยเด้ เบิ่งสาวแหล่สิพาเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง อันนี้ผักหอมน้อย อันนี้ก็ผักบงนะพี่น้อง ดู แม่นเบิดพี่น้อง ทางเทิงพู้นกันไปค่ะ อันนี้ผักบัว ผักบัว ผักหอมน้อยพี่น้อง ปลูกอยู่ตามไฮ่ตามนา ผักกาด สลัดพี่น้อง ยังบ่ทันละหด แต่เขาเจ้ายังบ่ดำนา ปลูกหมากแตง เพียงมีเบิดพี่น้อง หมากถั่วเขาเจ้า หนองสะพังข้างนั้น ทางนั้นก็เขาเจ้าดำแล้ว อันนั้นจะเป็นนาเขาเจ้า ทางเฮา นี่พี่น้อง ยังไฮ่ใหญ่ ไฮ่บักใหญ่เด้ คนบักหลายๆ คน 20 กว่าคน เกือบฮอด 30 เด้พี่น้อง งานนี้สายลุย ดำนาแซงเนาะพี่น้อง แถวนี้มันมีน้ำ เป็นน้ำคำ มาเฮ็ดนาแซงได้เนาะพี่น้อง เทิงๆ เขาเจ้าดำจนมันอันนี้ละ จนมันติดแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นนาเขาเจ้าเนาะ ฝั่งนั้น ห้อมฮั้วไว้พี่น้อง ของไผของมัน นี่ ดำไปดำมากะเบิดเด้อ มึงดูหา แถวนี้มันเลิก เหลือผู้ละมัด <laughs> มัดไผมัดมัน เบิดในมือแล้วก็ขึ้น <laughs> ใช้หลายๆ ผู้ใดยังหลายกะ เป็นไงความรู้สึกดำนาจ้ะตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เมื่อยอยู่ อยากกินข้าว
โอ้ย มาสวยกว่าหมู่นะ อยากกินข้าว สนี่ ตอนนี้นะเมื่อยอยู่ อยากกินข้าวนำ หมากซูซี่ตรงนั้นมึงดูหะ มันลงขี้ตม มึงดูมันลงขี้ตม ความมุมนะพี่น้อง น้ำลาย กะเบิดบัดนี้ ล้างโตเด้อพี่น้อง เตรียมขึ้น เตรียมขึ้นกินข้าวเที่ยงเด้อบัดนี้ สิดำต่อบ่คุณอุไรเจ้าน่ะ ป้าแม่มัดกะน่ะ ข้าสิดำต่อแล้วก็ไป หน้าเฮือบ่อนได้น่ะ
โอ้ย
นี่นะพี่น้อง พากันล้างเบิด ไปกินข้าวเที่ยง อันนี้นะสิเป็นตะกร้าเขาเจ้าเนาะพี่น้อง มันทันละยาว นาเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าทันละขาด ขึ้นเมือเด้อพี่น้อง มันขยุกขยาย ກ້າເຂົາເຈົ້າງາມໆ ແຍກຍ້າຍ ແຍກຍ້າຍ. ຜູ້ສະນີຢູ່ຂ້າງພຸ້ນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ. ສະນີຢູ່ຂ້າງພຸ້ນ. ແດດຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນລົມພີ່ນ້ອງ ຍາມນີ້ລົມເຢັນ ໄຄແນ່ ບໍ່ໜາວປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ບົ່ງບອກຄວາມຮູ້ສຶກຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງຕອນນີ້.
ເມື່ອຍ.
ຂຶ້ນກ່ອນໝູ່ເດີເທີນ. ເວີຍ ຊ່ຳນີ້ກໍເມື່ອຍ.
ຂຶ້ນນຳຫຼັງ.
ຄືໝາກຫຸ່ງນະພີ່ນ້ອງ ໝາກຫຸ່ງໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ດົກໆ. ນາໃກ້ບ້ານເດີພີ່ນ້ອງ ຍ່າງເຂົ້າມາຄາວດຽວກໍຮອດ. ພາກັນລ້າງຕົງລ້າງໂຕ ຂະຍຸບຂະຍາຍ. ຍາຍນ້ອຍ ຂາເປັດຫຼືຂາງົວ?
ເປັດ.
ເປັດ. ຫາກວ່າໂລກງົວ.
ໂອ້ ມີງົວກູຂາ ກູມີຊື່ ງົວຂາງົວກູກິນເລີຍ.
ຈຸຕັບບໍ່? ຈຸຕັບບໍ່ຍາຍນ້ອຍ? ຂາເປັດເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນະ. ເບິ່ງແຕ່ລະຄົນ
ຂຶ້ນແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍແລ້ວກໍເພີ່ມພະລັງເດີ. ເປັບຊີຈ້າ ເປັບຊີ. ເອົາ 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 ເອົາ.
ສະອາດ
ໂອ້ ຈອກ ຈອກອັນນີ້ເວີຍ ຍິນເບຍໄດ້ນະ ຄືໄດ້ຍິນເບຍໄດ້
<laughs>
ພີ່ນ້ອງ ຍິນເປັບຊີ ເພີ່ມພະລັງ.
ສາ
ມັນຈັ່ງສາ.
ສາ.
ອ້າວ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໝວກນະ ມີແຕ່ຂີ້ຕົມ. ໃສ່ສະໜາເນາະ ຫັ້ນເນາະ. ເຮົາບໍ່ເປື້ອນຂີ້ຕົມ ຈັກໜ້ອຍກໍຊິວ່າເຮົາບໍ່ມາດຳນາເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຮົາຢ້ານເຂົາບໍ່ວ່າເຮົາບໍ່ມາດຳນາ. ນີ້ຈະກິ້ງເອົາໂລດບໍ່? ນີ້ພີ່ນ້ອງທາງນັ້ນ ພາກັນນັ່ງເຊົາເມື່ອຍ. ວິດີໂອ ວິດີໂອ ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນຮູບ ຕົວໃຫ້ເພິ່ນຍິ້ມ.
ຍິ້ມ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພີ່ມພະລັງຈ້າ ເພີ່ມພະລັງ.
ມັນກິນ.
ຈັກຄົນເຮັດວຽກ ເອົາລົດມາກິນ.
ຕຳ ຕຳ.
ມີຊົນແກ້ວອີກໄດ໋. ເພີ່ມພະລັງ.
ມາເນາະ
ເມື່ອຍບໍ່ ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍແລ້ວອະ.
ເປັນໄດ້ຍິງນະ.
ກຳລັງຊິກິນ.
ໂອ້ຍ
ແລ້ວໄປໃສລະ?
ແລ້ວໄປ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ຮະ?
ມາພັກຜ່ອນກ່ອນ กินน้ำก่อนจั่งกินข้าว
โอ้ย เมื่อยมาหาเมื่อย จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
11
พอดี
มาพักผ่อน
โอ้ย กำลังมีแฮง
กินแล้วสดชื่น
รู้สึกสบาย
เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้
ต้มเป็ด มาแต่บ่อนเดียวเฮ้ย
ก้อยเป็ดเด้อพี่น้อง
คุณแหล่บ่ถึง
โอ้ สามถ้วย สนี่ กำลังซด ซดแล้วทางนั้นเฮ้ย กินข้าวพี่น้อง
กำลังซดเด้อ มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเด้อ มา หลายคนกินข้าวแซ่บเด้อ มาเด้อ
นั่งเป็นทาง
เออ มีว่าสิกล้าติ จานตำนะแนมนำอยู่ มีตำบักหุ่งพร้อมพี่น้อง มาเด้อ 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 ยั่วเยียจักหน่อยเด้อพี่น้อง มีงานตำ
ตำนี่
ต้ม ก้อยเป็ด
เส้นในเฮาบอกนะ
ซดเลย
แนวแซ่บ
เออ แซ่บ เข้ม กูก็เลยว่ามึงสิว่าแซ่บหรอเข้ม
ว้าวแล้วว่า
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
กินบ่ปาก
กินข้าวเด้อมื้อนี้
โอ้ บ่ปากเฮ็ดได้ซะ มันก็จังซี่แหละ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวแล้วว่ะเนาะ
กินคือยาคูเลยกว่าเทศเลยจะกิน
เทศใส่เนี่ยหน่อย เทศมือนี่
หนึ่งกับยาคูเฮ้ย หนึ่งกับแม่ออก
พี่น้อง ตำบักหุ่ง เผ็ด
คนลาวแบบนี้
มาเสียกิน
อ่ะ กินเอาเด้อ โอ้ บ่อย่าลืมเด้อเฮ้ย อ้าว พี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วเด้อ มื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้วก็ขยับขยาย <laughs> ไปทางไผทางมันเนาะ ตอนกินข้าวซั่นแหละก็สิบ่ได้ถ่ายเห็นหลายปานใดเนาะพี่น้อง มันหลายคนมันยั่ว <laughs> บางคนก็จะก็อยากอายกล้องเด้อพี่น้อง ก็จะบ่อยากเข้าเนาะ ก็เลยพากันกินแล้วก็แยกย้ายเด้อบัดนี้พี่น้อง เมือพักผ่อนเฮือนไผเฮือนมันเนาะ ดำนาแซงถือว่าสำเร็จไปในคาบเดียวนะพี่น้อง หลายคน <laughs> ดำนาแซงได้เปรียบกว่าดำนาปีพี่น้อง มีคนมาซอยหลาย <laughs> ดำปุ๊บๆ คาวเดียวก็แล้ว หลายคนแล้วมันม่วนอีกเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง มื้อนี้สไลด์ก็สิได้จบคลิป ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจสไลด์เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี